สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัยโลสุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร ดับเบิลยู แอล ดี ซี พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับคำชวนคิดแนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่อง ความพอดีที่ควรมี เพื่อชีวีงดงาม ผู้ฟังทุกท่านครับ หลักในการดำเนินชีวิต อะไรที่น้อยไปก็ขาดแคลน มากเกินไปก็เกินความพอดี ความพอดีที่ควรมีก็คือ การคิด คิดมากไปอันตราย คิดน้อยไปก็หายนะ ล้าหลัง ต่อมาคือการสื่อสาร การพูดจา หากมีมากเกินไปก็ไร้สาระ แต่หากน้อยไป หากเราทำธุรกิจย่อมไม่มีคนเข้าใจ ไม่บรรลุเป้าหมาย ไม่สามารถก้าวไปสู่ จุดสูงสุดของการทำธุรกิจ และที่สำคัญคือผู้คนจะไม่ทราบถึงวัตถุประสงค์ ต่อมาในเรื่องของการกระทำ หากขาดความพอดี มากเกินไปนะครับ แต่ถ้าหากมากเกินไปแล้วเราฉลาดในการกระทำหรือ smart work ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าหากว่าไม่มีหลักการทำมากเกินไป ก็จะเกิดอันตรายต่อสุขภาพ ต่อชีวิต ทำให้เกิดการทรุดโทรม แต่หากการกระทำนั้นๆทำน้อยเกินไปก็จะขาดซึ่งทักษะ ไม่มีความเชี่ยวชาญ ปราศจากความชำนาญการเฉพาะด้าน ดังนั้นในการแสดงออกในทุกช่องทาง จึงต้องควรพอดีครับ ความพอดีที่ควรมีนั้นมีมากมาย อยู่ที่ว่า เรามีวัตถุประสงค์อะไร การที่เราเดินสายกลาง เดินทางสายกลางไม่มากไม่น้อย ย่อมเกิดความเหมาะสม ได้รับการชื่นชม และแน่นอนครับ ตัวเราเองก็สุขใจ ชีวิตของเรา เราลิขิตได้ เราขีดเขียนได้ การที่เราหายใจได้ด้วยตัวเราเองนั้น ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจและสุขใจยิ่งนักครับ ดังนั้นหลักการดำเนินชีวิต ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จึงควรให้มีความพอดี เพื่อชีวีได้งดงาม เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านจงมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต สวัสดีครับ